พระศากยมุนีพุทธเจ้า พุทธศตวรรษที่ เก้า ประเทศไทยศรีเทพ สมัยมอญทวารวดี ประติมากรรมของพระศากยมุนีพุทธเจ้า ซึ่งครั้งหนึ่งเคยสูงเกิน เก้า ฟุตหรือ สาม เมตรนี้ เป็นเครื่องยืนยันถึงความเลื่อมใสอันยิ่งใหญ่ที่ชาวมอญแสดงต่อพุทธศาสนาในสมัยทวารวดี พุทธศตวรรษที่ หกถึงสิบเอ็ด ประติมากรรมขนาดมหึมานี้ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยแรกๆนั้น หาได้ยากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในสภาพเดิมนั้น พระพุทธเจ้าองค์นี้น่าจะนำไปประดิษฐานในวัด พบการประดับด้วยอัญมณีล้ำค่าอยู่ระหว่างคิ้ว ซึ่งปัจจุบันเป็นโพรงโล่ง เครื่องหมายนี้เรียกว่าอุณะหรืออุณาโลม แยกพุทธเจ้าออกจากโลกิยวิสัย และเป็นสัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้ แขนของประติมากรรมชิ้นนี้จะต้องงอที่ข้อศอก โดยที่พระหัตถ์ทั้งสองข้างยื่นออกไปข้างหน้า และนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ของแต่ละนิ้วสัมผัสกัน เพื่อสร้างท่าทางแห่งการเทศนา วิตกะมุทรา วิตกะมุทราคู่เป็นจุดเด่นของพระพุทธรูปสมัยทวารวดี พระศากยมุนีพุทธเจ้า อายุพุทธศตวรรษที่ เก้า วัสดุหินทราย ขนาด แปดสิบแปดคูณยี่สิบแปดคูณสิบสาม นิ้ว ปัจจุบันจะแสดงถาวรที่บริเวณห้องโถง พิพิธภัณฑ์นอร์ตันไซมอน แพซาดีนา แคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เทพฮินดู พุทธศตวรรษที่ เจ็ด ประเทศไทย ศรีเทพ เอกลักษณ์ของประติมากรรมชิ้นนี้มีความไม่ชัดเจน เนื่องจากการขาดคุณสมบัติเชิงสัญลักษณ์ และสภาพที่แตกหัก โดยทั่วไปรูปนี้ได้รับการระบุว่าเป็นพระสุริยเทพ เนื่องจากมีรัศมีที่ยังหลงเหลืออยู่บางส่วน การใส่ตุ้มหูแปดเหลี่ยมที่มักสวมใส่โดยเทพ อย่างไรก็ตาม การกำหนดนี้ไม่แน่ชัด เนื่องจากรูปพระวิษณุและพระกฤษณะจากเมืองศรีเทพ มีมงกุฎที่มีรูปร่างคล้ายกัน นอกจากนี้ผ้านุ่งสั้นที่สวมใส่ยังสัมพันธ์กับพระวิษณุจากเมืองศรีเทพด้วย เทพเจ้าในศาสนาฮินดู อายุพุทธศตวรรษที่ เจ็ด วัสดุหินทราย ขนาดรวมทั้งหมด สี่สิบห้าคูณสิบเจ็ดคูณเจ็ดขีดหนึ่งทับสอง นิ้ว ปัจจุบันจะแสดงถาวรที่พิพิธภัณฑ์นอร์ตันไซมอน แพซาดีนา แคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา พระวิษณุพร้อมบริวาร ประเทศไทยศรีเทพ สมัยมอญทวารวดี การดุลหมายถึงการตกแต่งโดยใช้ค้อนตอกเป็นนูนจากด้านหลังของแผ่นโลหะ ในแผ่นจารึกทองคำนี้ พระวิษณุเทพเจ้าในศาสนาฮินดูเป็นตัวแทนของแกนโลก พระองค์ทรงยืนบนฐานสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแผ่นดิน และล้อมรอบด้วยรัศมีวงกลมซึ่งหมายถึงสวรรค์ ข้างๆมีบุรุษยืนถือก้านดอกบัวบาน เพ่งมองไปยังพระวิษณุ แขนทั้งสี่ของพระวิษณุที่ถือคือคุณลักษณะของพระองค์ได้แก่จักรสังลูกโลกและคทาเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงทิศสำคัญทั้งสี่แผ่นทองดุลรูปพระวิษณุพร้อมบริวารขนาด สิบเอ็ดขีดเจ็ดทับแปด คูณหกขีดสามทับแปด นิ้ว ปัจจุบันจัดแสดงถาวรที่พิพิธภัณฑ์นอร์ตันไซมอน แพนซาดีนา แคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา การนับถือศาสนาฮินดูที่เมืองโบราณศรีเทพนั้น พบหลักฐานที่เป็นประติมากรรมเทวรูปรุ่นเก่าเช่นเดียวกับที่พบในเมืองศรีมโหสถทางปราจีนบุรี ทั้งสองแห่งนี้ล้วนเป็นเมืองในเส้นทางการค้าโบราณ ภายในร่วมสมัยกับหัวเมืองการค้าริมชายฝั่งในคาบสมุทรสยาม อิทธิพลศิลปกรรมเนื่องในศาสนาฮินดูพบที่ศรีเทพนี้ล้วนมีความเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตนต่างจากต้นทางในอินเดียเพราะถูกปรับรับจนเป็นตนเองทั้งสิ้นแล้วและไม่ได้รับผ่านมาทางบ้านเมืองในบริเวณรอบทะเลสาบเขมรแต่อย่างใด เทวรูปสุริยเทพพบที่เมืองศรีเทพมากที่สุดในบรรดาเมืองโบราณในประเทศไทยคือหกองค์และน่าจะเป็นเมืองโบราณในภาคกลางแห่งเดียวที่พบพระสุริยะทำจากฝีมือช่างท้องถิ่นอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด รูปแบบประติมากรรมเห็นได้ว่าปรับรับอิทธิพลจากศิลปะแบบอินเดียใต้แบบคุปตะและหลังคุปตะหรือบางองค์ก็คล้ายกับพระสุริยะในราชวงศ์มัทุรารัฐอาณาธรประเทศแล้วมาสร้างเป็นงานประติมากรรมแบบของตนเองเป็นศิลปะแบบศรีเทพ มูลนิธิเล็กประไพวิริยพันธ์ พิพิธภัณฑ์นอร์ตันไซมอน พิพิธภัณฑ์ศิลปะในแพซาดีนา แคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา พิพิธภัณฑ์เป็นอาคารทันสมัยที่สวยงามในแพซาดีนา แคลิฟอร์เนีย พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก่อสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อจัดแสดงงานสะสมจำนวนมากของนอร์ตันไซมอน ซึ่งประกอบด้วยการรวบรวมงานชิ้นเอกด้านศิลปะที่รับการยกย่องมากที่สุดในโลก นอร์ตันวินเฟรดไซมอน เกิดวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เขาเป็นนักอุตสาหกรรมและเป็นผู้ใจบุญชาวอเมริกัน ครั้งหนึ่งเขาเป็นหนึ่งในชายที่ร่ำรวยที่สุดในอเมริกา ตอนที่เขาเสียชีวิต เขามีทรัพย์สินสุทธิเกือบหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ไซมอนได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคทางระบบประสาทในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยมีอาการกิลแลงแบร์เป็นโรคที่พบได้ยากซึ่งระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายโจมตีเส้นประสาท อาการอ่อนแรงและรู้สึกเสียวซ่าที่มือและเท้า แต่เขายังคงทำงานอยู่ในพิพิธภัณฑ์ เขาเสียชีวิตด้วยโรคปอดบวมที่บ้านของเขา เมื่อวันที่ สอง มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก รวมอายุ แปดสิบหก ปี